คือคนที่นี่เป็นไงบ้าง
ยิ้มแย้ม คือแบบไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็
ไม่เร็วหรอกวันนี้มีงานแต่ง นัมเบอร์รถยี่ห้ออะไรวันนี้เขาแต่งงานอ๋อออดี้
อ๋อ โอ้อยากขับ
ไปรวยก่อน หาผัวรวย
ชอบรถยี่ห้อเนี้ย
ถึงแล้วทุกคน ไปถึงแล้วทุกคน
อุ้ยเหี่ยวแล้วอ่ะทำไมเหี่ยวเร็ว
เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนปูนอีกคนหนึ่งนะคะ
คือคนที่นี่นะคะเขา nice กันมากแบบว่าเขาแบบในแต่ละร้านนะเขาจะดีใจมากเวลาเราไปถ่ายรูปแล้วก็จะแบบให้ชิมฟรี แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
C'est dans la boîte.
เห็นไหมเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำเลย
มองนะชนี
แต่ว่าในขณะเดียวกันอะเราก็ต้องแบบระวังข้าวของของเราด้วยแบบโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย นะคะ
เฮ้ยคือไนท์มันมาก
คือได้ช็อตอะ
ว่าพวกโทรศัพท์พวกของที่ไอ้นี่กันน่ะก็เราก็ต้องระวังไว้ก็ดีเนาะเผื่อมันหาย
แบบกระเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ไม่มีอะไรน่ากลัวอุ้ย ไอ้ซดน้ำชาแบบ เดี๋ยวถ้าเราจะไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายคลิปให้อีกนะคะ หัดทำ บรรยากาศ อากาศกำลังสบายสบายเดือนเมษาเนาะไม่หนาวมากเกินไป แต่ว่าบางวันก็ฝนตก ป่ะ
ไม่ใช่ว่ามีคนหยิบไปแล้ว
มา คนที่นี่ใจดีไหมใจดีทุกคนนะ คือเรามีความรู้สึกว่าเวลาเรามาซื้อบทสรุปคือคนที่นี่เป็นไงบ้าง
ยิ้มแย้ม คือแบบไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็อย่างคนในตลาดเขาก็จะแบบ
ให้กินฟรี
ให้ถ่ายรูป ให้กินฟรีแบบ ยิ้มแย้ม
ให้ชิมทุกอย่างฟรีไม่เอาไม่ว่า
อืม
คือชอบ
แต่ว่า
อุ้ยแต่งบ้างเนี้ยเป็นสีทอง ไป อุ้ยน้ำชาวิธีการชงนี่ชาสาระแหน่หอมมาก ชื่นใจ
Je m'en vais, tu le remercies.
การกินชลิอะต้องนี่ซูซิสมาร์เก็ตไหม การกินที่ให้อร่อยนะคะต้องซดแบบนี้
ไม่ใช
เขาให้ซด่
หมายถึงว่าถ้าเราแสดง
ไม่อร่อยมากทุกคน
Ça mouille, c'est un peu plus.
ฮัลโหลรสชาติแบบอร่อยมากคือเราชอบกินนะคะ นี่เพื่อน แอบถ่ายอันสักอันหนึ่งอะ ไป พ่อค้าใจดี โอ้ celery ไปไหนบิลลี่อยู่นู่นแตงไทยเยอะมากเลยอะดูร้านมะเขือเทศ คือคนที่นี่เขาจะแบบว่าเราถ่ายคลิปอะไรเขาก็ไม่ว่านะเขา bye bye เขาให้ถ่าย ยิ้มแย้มน่ารักเนาะเขาให้ถ่าย เอาขนมแปลกๆแล้วต้องไปเอา
นี่อะไรอ่ะ
เชอรี่วัวนู้นน่ะ พาไปดูอินทผลัมนะคะเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะทุกคนคือเรามาบ่อยเราชอบเพราะว่าของมันถูก พวกไส้กรอกพวกบาเก็ตอะไรเงี้ยพวก olive กิ๊กนี่ เอา spicy spice น่ารักทุกคนนะคะ เอาปีกล้องนะเธอปีกล้อง วีอันนี้ก็จะเป็นพวกอินทผลัม ดัด ก็จะเป็นพวกพริกไทยนี่พริกไทยอยู่นี่พริกไทยแล้วก็พวกขนม นี่ไง
โอ้ยคือแบบต้องเก็บโทรศัพท์เข้าๆออกอ๋อ
คือคนพ่อค้าที่นี่เขาจะขายของใจดีมาก
คือเขามีร้านนะคะเขาขายกันมากเลยอะ
ใช่
แตกต่างจากตลาดที่แบบเป็นโซนห้องแอร์นะคะที่แบบว่า
กี้กำแน่นๆ
ไม่อยากโชว์ว่ามาที่ยาก
เอาปีกล้องไหมเชลี เชลีปีกล้องไหม ทำไมอันนี้คนเยอะที่สุดแล้วอ่ะเหมือนเราได้มาที่ ดูบรรยากาศพวกปากแดงๆคือพ่อค้าแบบว่าจะให้ชิมทุกคนนะเนสอะไรอ่ะ มันชื่ออะไร เป็นกุ้ง กุ้งเยอะมากทุกคน ไปไหนละบิลลี่คือที่นี่เขาก็จะให้ชิมแล้วก็ยิ้มแย้มเขาไม่ด่าหรอกซื้อชิมแล้วไม่เอาก็ไม่ด่าอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพราะว่าที่นี่ไม่มีหมูนะ ที่นี่ไม่มีหมูเพราะว่าเป็นตลาดมุสลิม กีวีมะม่วง แตงกวาอุ้ยเชลี2 1 ยูโรเองอะเอา2 1 ยูโร เออ มะม่วงเท่าไหร่ เขาชอบเดี๋ยวเขาไปตามเองแล้วก็ให้ YouTube นี่มองเสร็จ เขาบอกว่าคนฝรั่งไม่ค่อยยิ้ม รีได้เงิน ขอเบอร์กัน <laughs> thank you แตงโมคน ไป ที่ถ่ายแล้วรีบรีบรีบถ่ายผลไม้ อันนี้ สวัสดีกี้เขาอยากให้ถ่าย อร่อย Thailand Thailand ปะ แถวนี้มันไม่ว่า
คน
ฮัลโหล How are you? Hi.
ฮะ อะไรนะ
YouTube <laughs> โอ้ยมีหนุ่มขอเบอร์จ้ะ มีหนุ่มขอเบอร์นะ โอ้ย กิลี่การวินี่
คนที่นี่แบบไหนกันมากเลยอ่ะคือแบบ
ใจดีทุกคน โอ้ยยูทูบคนเยอะมาก ไปไปเข้าไปซื้อผลไม้ข้างใน เอาบิลลี่ไปไหนเชลี ปะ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  ปะเชลีเดี๋ยวไปข้างในไปซื้อผลไม้ ผมเช็ดเท้า
เดินมาตรงนี้เองได้ปะ
ใช่ได้ อ๋อ มันก็ไกลนะ นี่ก็เป็นพวก olive เนี่ย พวกมะกอก olive ขนมปัง ผักเยอะมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านจีนน่ากินมากทุกคน นี่เป็นป๊อกเปี๊ยะ เออ หรือว่าเราจะทอดแหนมกิน ซื้อสาระเลย นี่หอมแปซินได้ไหม
กะเพราปะ
ไม่มี บาซิลิก ปะ เนี่ยน่ากินนะ อร่อย มันจะเป็นเหมือนพิซซ่า อยากชิมมากเลยอ่ะ ถามดิซาดีน <laughs> นี่พวกปลานะคะทุกคน
ขอให้รีบชิมดี
ไปขอดิ <laughs> แอนเวอร์กูเต้เซคัว ทองก็มีนะทุกคน ไปแก้วจานชาม ไว้ทุกคนไปเดินดู กระเป๋า นี่หม้อที่บ้านเสีย
อยากได้หม้อที่แบบทำเอง
ไป สนุกไหมคะวันนี้ เสื้อกันหนาวค่ะทุกคน ต้องระวังโทรศัพท์ ที่นี่มันแบบ มันดึงเร็ว อันนี้ก็จะเป็นหมวก เป็นผ้าพันคอ เอ้ย ซื้อผ้าพันคอไปฝากอาม่าไหม
ร้อน
พอมาเดินตลาดเล็บปลอมมีอะไรด้วย อุ้ย
เท่าไหร่อ่ะที่ทาเล็บมาถามดิ
1 ยูโรนี่ไง ราคาเขาเขียนอยู่
ไม่นะมันราคาลี
อุ้ยลิปสติกสวยมากเลยทุกคน เฮ้ยหลอดนี้ดีว่ะ หลอดมันแปลก พี่เอาไหนไอ้เป็นรูปปาก
อืม
เฮ้ยเลิศนะ